ดีซะก่อนบอกว่าขี่รถสองล้อธรรมดาได้ก็อยู่ประมาณสามสี่พัน ผมก็เลยตัดสินใจเอารถคันนี้ถอดล้อออกมาใส่เป็นสามล้อ สามล้อ ใส่แบตเตอรี่ลิเธียม รถมันไม่จอแจไงมันไม่จอแจเหมือนนี่เป็นหมู่บ้านข้างนอกนู้นอ่ะ
มันมันนั่งมันไม่ชนกันไหมพี่
บอสจริงๆอ่ะ body ต้องทำให้สวยงามก็นี่ครับแต่ว่านี่ทำแบบ เสร็จแล้วแค่ทดลองนะยังไม่ทำ body เลย ประมาณสองชั่วโมงนะทำหมดเลย มันจะสีเขียวๆที่เขาใช้ใช้กันนะ ให้มันให้มันวิ่งได้ก่อนอ่ะอย่าง <laughs> ไฟจะหมดหรือไม่หมดมันจะตัวเป็นตัวนี้ มันจะต้องทำที่โชว์เหมือนที่เขาทำเองคือ แปลงเป็นกระแสไฟฟ้า ว่าแสงกระทบแสงโซลาร์เซลล์ปุ๊บ ก็จะแปลงเป็นกระแสไฟฟ้าแล้วชาร์จบนที่แบบ ลิเธียม ไฟบอกเดินหน้าถอยหลัง สวิตช์นี้ก็เป็นสวิตช์เก่าที่ติดมากับตัวรถครับนะครับดัดแปลงเพียงตัดต่อสายเชื่อม ให้เป็นการเปิดสวิตช์ให้ทำงานบิดปุ๊บก็ทำงาน ปิดแล้วก็เปิด นี่ก็เกียร์สำหรับ เดินหน้าถอยหลังเพราะทำให้ผู้สูงอายุเราจะทำซับซ้อนไม่ได้ทำให้แค่เดินหน้าถอยหลังพอ